สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านที่น่ารักนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel ค่ะ วันนี้แม่วีจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาบำรุงบอนสีนะคะ ตะละแม่กุสุมาค่ะ นี่เป็นบอนสีของแม่วีนะคะ ตั้งแต่แม่วีได้มานะคะ ก็จะต้นเล็กๆนะคะ สองสามใบนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ อันนี้แม่วีก็เลี้ยงมานะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ ก็แตกกอบ้างบางส่วนนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ก็จะแตกกอนะคะ แม่วีก็ใช้สูตรนี้มาประจำนะคะบำรุงบอนสีนะคะ ไม่ใช่แต่ตะละแม่กุสุมานะคะ บอนสีชนิดอื่นนะคะแม่วีก็บำรุงนะคะนี่ค่ะ เขาก็จะได้ใบสวยๆนะคะ ใบใหญ่ขึ้นมานะคะคุณผู้ชม ตอนแรกๆนะคะสองสามใบนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ แม่วีก็ได้บำรุงมานะคะนี่เลย วันนี้แม่วีก็จะมีสูตรนะคะ มาบำรุงบอนสีตะละแม่กุสุมานะคะ บอนสีชนิดอื่นได้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับค่ะ แม่วีจะมีสูตรไหนนะคะ เราไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
และสำหรับกระถางนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ก็โตแล้วนะคะแม่วีก็จะมีสองกระถางนะคะคุณผู้ชม กระถางเมื่อกี้นะคะ ก็แม่วีก็บำรุงมาเรื่อยๆนะคะสำหรับกระถางนี้นะคะบำรุงมาก่อนนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ สีเขาจะสวยงามนะคะ สีก็จะเข้มกว่ากระถางนู้นนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ สีสวยมากเลยใช่ไหมคะ แตกกอเป็นพุ่มงามค่ะ นี่เลยค่ะพุ่มเยอะนะคะ นี่ก็แตกกอมาเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ แม่วีก็ใช้สูตรนี้ประจำค่ะ บำรุงทั้งสองกระถางเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ โอ้ยแตกกอเยอะเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ สูตรนี้ก็ดีจริงๆนะคะคุณผู้ชม บำรุงให้แตกกอเป็นพุ่มงามนะคะ แถมสีสวยด้วยค่ะ นี่ค่ะ สีชมพูปิ้งนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ สีชมพูเข้มงามนะคะ ใช้สูตรนี้เลยนะคะคุณผู้ชม รับรองนะคะ สูตรนี้นะคะ บอนสีก็จะได้โตเร็วสีสวยค่ะ
สำหรับที่จะบำรุงบอนสีนะคะ ให้แตกกอเป็นพุ่มสวยใบใหญ่นะคะคุณผู้ชมแม่วีใช้นี่เลยค่ะ ไข่ไก่นะคะ จะเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้นะคะคุณผู้ชม ก็จะมีแคลเซียมโปรตีนนะคะทำให้บอนสีแข็งแรงนะคะเจริญเติบโตเร็วนะคะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีนะคะนมจืดนะคะ นมจืดถั่วเหลืองค่ะ ชนิดไม่หวานนะคะ ไม่มีน้ำตาลค่ะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ ช่วยทำให้บอนสีแตกกอเร็วนะคะ เป็นพุ่มใหญ่บอนสีแข็งแรงนะคะ ใบใหญ่นะคะลำต้นแข็งแรงอวบนะคะแม่วีจะใช้เป็น นมถั่วเหลืองนะคะ ก็จะมีเป็น ถั่วเหลืองก็จะเป็นธรรมชาตินะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ชนิดไม่หวานนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องมีน้ำตาลนะคะนี่ค่ะ ใช้เป็นนมรสจืดค่ะ แล้วก็แม่วีจะใช้น้ำเปล่าสิบลิตรนะคะนี่ค่ะ เราก็จะมาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นแม่วีก็จะต้องตอกไข่นะคะ ตอกไข่ใส่ถ้วยหรือภาชนะอะไรก็ได้นะคะ เปลือกขยำเลยค่ะ ขยำใส่น้ำเปล่าเลยนะคะ ขยำให้ละเอียดเลยค่ะ ค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะคะ จากนั้นแม่วีก็จะตีไข่นะคะ ให้ละเอียดเลยค่ะ ไข่นี้นะคะก็จะช่วยบำรุงนะคะ ให้บอนสีของเราไม้ดอกไม้ประดับพืชผักชนิดอื่นนะคะ แข็งแรงเจริญเติบโตเร็วนะคะคุณผู้ชม ใบเขาก็จะสีสวยด้วยค่ะ เมื่อเราตีไข่ให้ละเอียดแล้วนะคะคุณผู้ชม เราใส่ไปเลยค่ะ ใส่ในน้ำเปล่าสิบลิตรเลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะในน้ำเปล่าสิบลิตรนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะคุณผู้ชม ใช้ได้เลยค่ะ บำรุงพืชผักบอนสีนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับชนิดต่างๆได้นะคะ จากนั้นแม่วีก็จะนำนะคะ นมจืดค่ะ นมจืดหนึ่งกล่องเลยนะคะคุณผู้ชมใส่ไปเลยค่ะ บำรุงเลยค่ะคุณผู้ชม ให้บอนสีของเรานะคะ พืชผักไม้ดอกไม้ประดับค่ะ แข็งแรงเจริญเติบโตเร็วนะคะ เป็นกอเป็นพุ่มสวยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม นมจืดหนึ่งกล่องสามร้อยมลนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ จะเป็นนมโรงเรียนก็ได้นะคะ นมชนิดอื่นก็ได้ค่ะ แต่แม่วีใช้เป็นนมถั่วเหลืองค่ะ จากนั้นเราคนผสมให้เข้ากันเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ทั้งไข่ทั้งนมนะคะ ก็จะมีธาตุอาหารเยอะนะคะ แร่ธาตุเยอะนะคะบำรุงชนิดต่างๆนะคะ ก็จะช่วยบำรุงบอนสีนะคะบำรุงไม้ดอกไม้ประดับ พืชผักชนิดอื่นก็ได้นะคะคุณผู้ชม สำหรับสูตรนี้นะคะแม่วีก็ได้ลองนะคะนำไปรดพืชผักนะคะโอ้เขียวนะคะคุณผู้ชมแข็งแรงเลยค่ะคุณผู้ชมลำต้นแข็งแรงแต่กอดีเลยนะคะคุณผู้ชม จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะตักใส่บัวรดน้ำเลยค่ะ เราก็จะนำไปราดรดต้นบอนสีนะคะ กระแม่กุสุมาค่ะ หรือว่าบอนสีชนิดอื่นได้นะคะคุณผู้ชม ใส่เลยค่ะ ตะละแม่กุสุมาค่ะสีสวยๆลำต้นแข็งแรงแต่ก็ดีอย่างนี้นะคะ ใช้สูตรนี้เลยนะคะคุณผู้ชมแม่วีก็ได้ลองใช้มาแล้วนะคะสำหรับต้นนี้นะคะวันนี้แม่วีก็จะมาบำรุงให้อีกค่ะให้เขาแตกกอลำต้นแข็งแรงต้นใหญ่กว่านี้นะคะ นี่ค่ะราดรดไปเลยค่ะ แม่วีก็จะใช้สูตรนี้นะคะราดรดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะบำรุงนะคะให้บอนสีของเรา แตกกอดีนะคะไม้ดอกไม้ประดับได้นะคะคุณผู้ชมพืชผักสวนครัวได้หมดค่ะสูตรนี้รับรองนะคะ พืชผักสวนครัวบอนสีของเรานะคะจะแข็งแรงตึกโตแตกกอเยอะนะคะคุณผู้ชมสำหรับสูตรนี้นะคะมีทั้งนมมีทั้งไข่นะคะ รับรองเลยค่ะคุณผู้ชมสูตรนี้ดีจริงๆค่ะ
สำหรับกระถางนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นกระถางเล็กๆค่ะ ราดรดเลยค่ะคุณผู้ชมบำรุงให้แตกกอดีนะคะลำต้นแข็งแรงแตกกอเป็นพุ่มงามนะคะให้โตเร็วนะคะคุณผู้ชมให้ลำต้นเขาโตเร็วแตกกอดีนะคะสำหรับกระถางนี้นะคะเป็นกระถางเล็กๆค่ะ สำหรับกระถางนี้เป็นกระถางกอใหญ่นะคะคุณผู้ชมแม่วีก็จะมาบำรุงเพิ่มอีกค่ะบำรุงนะคะให้เขานะคะแตกกอเพิ่มเลยค่ะเพิ่มสีสันเพิ่มให้ใบเขาแตกกอเยอะๆนะคะลำต้นแข็งแรงนะคะเราราดรดเลยค่ะคุณผู้ชมบำรุงเลยค่ะ ให้เขาสีสวยๆนะคะนี่เลย เมื่อบำรุงแล้วเขาก็จะแตกกอดีลำต้นแข็งแรงนะคะใบเขาก็จะสีสวยค่ะ
บอนสีต้นเล็กๆนะคะ กระถางเล็กๆนะคะ ยังไม่ค่อยแตกกอนะคะคุณผู้ชมนะคะบำรุงเลยค่ะด้วยสูตรนี้เลยค่ะ ราดรดไปเลย นี่ค่ะ บำรุงอาทิตย์ละครั้งนะคะ เขาก็จะแตกกอดีนะคะนี่ค่ะเขาก็จะแตกกอไวนะคะ แตกกอเป็นพุ่มเลยค่ะ นี่ค่ะสำหรับต้นเล็กๆนะคะบำรุงเลยค่ะ
เมื่อเราบำรุงด้วยสูตรนี้แล้วนะคะคุณผู้ชม บอนสีนะคะตราแม่กุสุมา หรือว่าบอนสีชนิดอื่นนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ พืชผลนะคะ ก็จะสวยงามนะคะ บำรุงนะคะ ให้ลำต้นเขาแข็งแรงแตกกอเร็วแบบนี้นะคะคุณผู้ชม แบบนี้เลยค่ะเขาก็จะแตกกอเยอะนะคะคุณผู้ชม ใบของเขาก็จะใหญ่นะคะ สีสวยค่ะคุณผู้ชมแบบนี้เลย นะคะ เพิ่มสีสันให้กับบอนสีนะคะ ก็จะได้มีสีสวยๆงามๆนะคะ นี่ค่ะ เร่งสีสันให้เขาสวยงามนะคะ ใบใหญ่นะคะ ใบอวบแข็งแรงนะคะ ลำต้นก็แข็งแรงค่ะ นี่เลย แตกกอเป็นพุ่มนะคะ เป็นพุ่มก็จะสวยงามเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ แตกกอเล็กๆน้อยๆมานะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำสูตรนี้นะคะ ไปบำรุงบอนสีนะคะ พืชผักไม้ดอกไม้ประดับชนิดต่างๆนะคะ รับรองนะคะ สูตรนี้ได้ผลจริงๆค่ะคุณผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปแม่วีจนจบค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ คุณผู้ชมชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ